ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี้เนาะค่ะก็มาพบมาพอกันเหมือนเดิมเนาะค่ะวันที่เก้าพฤศจิกายนเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะมือนี้ก็ลาวพัฒนาปู่สมดีก็ได้ส่งมาแล้วได้มาแล้วแบบด่วนๆเด้อค่ะแนวทางของปู่สมดีเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องของปู่สมดีเนาะค่ะวันเจ็ดวันที่เจ็ดพฤศจิกายนเนาะค่ะหกห้าเนาะค่ะของปู่กับเขาเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเขาเลขวิ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เขาเลขวิ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะข้าวบนเนาะค่ะเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่กับรุดกับบ่เป็นหยังเนาะค่ะของปู่ก็อาจจะมี จับคู่บางมือกับเขาเนาะค่ะบางมือกับเขาเลขวิ่งบางมือกับเขาจับคู่จังสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ มีเขามีรุดเนาะค่ะหวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เพื่อที่ปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องก็ เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมือนี้เนาะค่ะก็ได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องก็รอติดตามรับชมไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาของปู่สุไอปู่สมดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะของปู่สมดีเนาะค่ะพี่น้องอย่าพลาดเด้อค่ะ ค่ะ แนวทางของปู่สมดีมาแล้วด่วนด่วน มาแล้วด่วนๆเนาะค่ะของปู่สมดีลาวพัฒนาวันที่เก้าพฤศจิกายน ค่ะ มาแล้วด่วนๆ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ปู่สมดี ได้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องมาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี่เนาะค่ะพี่น้องก็สิได้ ลุ้นกันแล้วเนาะค่ะว่า ลาวพัฒนาเนาะค่ะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะก็มีอยู่สามมือเนาะค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา เลขลักเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สามารถ จับวินได้เด้อค่ะพี่น้องมักชอบ มีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งลูดบนล่างเลยเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งลูดเนาะค่ะ บนล่างเนาะค่ะโอ้ตัวนี้งามแท้เนาะค่ะพี่น้อง จับคู่นะคะ บ่หลายตัวเนาะค่ะของปู่สมดีเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องให้มาเนาะค่ะหรือพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะค่ะก็สามารถมาจับ คู่เนาะค่ะกับเลข วิ่งปูหรือเลขลักปูนี่ก็ได้เนาะค่ะที่ปูให้มาเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะปูก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอ ค่ะสามตัวปู่ก็ให้มาแค่หางเดียวเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สามตัวปู่ก็ให้มาหางเดียวเน้นๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะมักชอบก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะสำหรับแนวทางของปู่สมดีเนาะค่ะ ค่ะก็ได้ให้มาเน้นๆแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ได้ให้มาแล้วเนาะค่ะก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องมักชอบตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คนบอกก็อยู่ ไทยเนาะค่ะพี่น้องคนหมุนก็อยู่ลาวเนาะ ค่ะก็มาลุ้นกันนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องก็วิเคราะห์เอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะมักชอบตัวใดเนาะค่ะ ค่ะก็ได้มาแล้วปู่ก็ได้ให้มาแล้วเนาะค่ะ เก้าพฤศจิกายนหกห้าลาวพัฒนาปู่สมดีเนาะค่ะบนล่างอันนี้เลขลักเนาะค่ะพี่น้องหรือพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถมาจับคู่ได้เนาะค่ะพี่น้องบ่มักตัวที่ปู่จับให้เนาะค่ะพี่น้องมีตัวชอบอยู่ในใจเนาะค่ะตัวชอบอยู่ในใจอยู่แล้วก็สามารถ มาจับวินได้เนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูดเนาะค่ะอาจจะมานำกันก็ได้เนาะค่ะสองกับศูนย์นี่เนาะค่ะก็มาอย่าพลาดอย่าเผลอเนาะค่ะสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาของปู่สมดีเนาะค่ะจับคู่หนึ่งสองสองสามเนาะค่ะ สองศูนย์ สองแปด เก้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนาะค่ะแปดสองศูนย์นะคะพี่น้องค่ะปู่ก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ งามๆทั้งนั้นเลยเนาะค่ะพี่น้องก็มารอลุ้นกันเนาะค่ะว่าปู่สิเน้นให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องหรือพี่น้องบ่มักตัวที่ปู่เน้นให้พี่น้องก็สามารถ พิจารณาเบิ่งเอาที่ปู่จับให้นี่แหละค่ะบ่มักตัวปู่เน้นเนาะค่ะเพราะ พี่น้องบ่มักตัวปู่เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องมักตัวที่ ปู่จับคู่ให้นี่ก็สามารถ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอามาเพื่อ เป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องเพื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะ ค่ะก็มาลุ้นกันเด้อค่ะว่าปู่สิเน้นตัวใดให้เนาะค่ะ ค่ะ สายวิ่งสายจวดนี่อย่าพลาดเด้อค่ะอาจสิมานำกันก็ได้เนาะค่ะ ค่ะเรียนเลยเนาะค่ะของปู่ก็ให้มาเน้นๆค่ะ นี่ค่ะตัวปู่ที่วงให้เนาะค่ะนี่เลขวิ่งเนาะค่ะปู่ก็เน้น ค่ะ วิเคราะห์พิจารณาเบิ้งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะตัวเน้นที่ปู่เน้นให้เนาะค่ะ เห็นชัดบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็นชัดไหม เห็นชัดก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะไว้ พิจารณาเบิ้งวิเคราะห์เบิ้งเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะปูได้เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บน ล่างวิ่งลูดสองกับศูนย์เนาะค่ะจับคู่คือหนึ่งสองสองสามสองศูนย์สองแปดเก้าสองเนาะค่ะ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะเน้นที่ เน้นที่สองศูนย์นะคะตัวเน้นที่สุดปูเน้นให้คือสองศูนย์นะคะตัวรองลงมาคือสองสามแล้วก็เจ็ดสองนะคะพี่น้องค่ะ บ่มักตัวที่ปูเน้นให้เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถ วิเคราะห์เบิงเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาเบิงเด้อค่ะสามตัวก็มีอยู่หนึ่งชุดเนาะค่ะแปดสองศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สามตัวมีอยู่หนึ่งชุดเนาะค่ะแปดสองศูนย์พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิงวิเคราะห์เบิงเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวิเคราะห์พิจารณาเบิงเลยค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ แนวทางของปูนี่อย่าพลาดอย่าเผลอเด็ดขาดค่ะ อย่าพลาดอย่าเผลอเด็ดขาด ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นแรงใจกำลังใจให้ทางช่องเพื่อที่ สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ กดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะบ่ว่าลาวพัฒนาบ่ว่ารัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องหวยไทยเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ